สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชควันที่ 1 ตุลาคมนะคะ แนวทางของหวยรัฐบาลแก้วทำไปแล้วเมื่อวันที่ 28 กันยาไปดูคลิปอันนั้นได้เลย แต่อันนี้เป็นแนวทางกลางๆสำหรับใครอยากจะเสี่ยงโชคแบบรายวันอะไรหรือจะไปปรับเปลี่ยนเพื่อไปเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลก็แล้วแต่นะคะ ยินดี ตอนนี้ก็อยู่ที่หัวหินนะคะพอดีมาทำงานเมื่อวานด้วย แล้ววันนี้มีทำพิธีตอนสายๆเสร็จ แล้วจะเร่งทำให้เสร็จเร็วๆ เพื่อที่จะได้มีเวลาขากลับจะแวะไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณที่วัดจุฬามณี จะได้เอาเลขเด็ดๆดีๆมาฝากทุกคน ใครที่อยู่กลุ่มหมอแก้วพารวยรอดูเลขได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะส่งเข้าไปในกลุ่มให้นะจ๊ะ เราจะรวยเราจะเฮงไปด้วยกันวันนี้ เพราะเราจะ มีความสุขเพราะเราทำบุญเยอะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ถ้าใครถูกหวยอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ เพราะการทำบุญต่อเนี่ยมันจะทำให้ เป็นการต่อบุญเราจะได้ถูกหวยเยอะๆ ถูกเรื่อยๆ แล้วก็บางคนบอกต้องทำเท่าไหร่ล่ะพี่แก้ว แก้วแนะนำว่าทำแค่ 10% ก็ได้ค่ะ ลองดูนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะบอกว่าวันนี้วันหวยออกเป็นวันรับทรัพย์ของพวกเรา เราอย่าเครียด เราอย่ากังวลเยอะ เพราะบางครั้งกังวลเยอะมากก็จะทำให้เลขคลาดเคลื่อนได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ต้องซื้ออะไรกันบ้าง ขอเริ่มที่วันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ให้ซื้อเลขที่ตัวเองชอบที่สุด เซนส์ตัวเองมาที่สุดให้คุณซื้อเลขนั้น วันอาทิตย์ซื้อเลขตัวเองนะจ๊ะ ไม่ต้องฟังใครเลขที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่แหละ ตื่นเช้ามาผู้ฉันชอบเลขนี้ แต่ถ้าแบบแบงค์เลย ไปเจอเลขที่ใครบอกว่าเลขดีเลขเด็ด เราต้องดูด้วยว่า เราชอบไหมอย่าคิดเยอะ แต่ถ้าเรากังวลมีความลังเลเลขมันจะเคลื่อนได้ มันจะดิ้น ส่วนคนเกิดวันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองเหมือนกัน แต่เป็นเลขที่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิด แนะนำว่าให้เอาวันเดือนปีเกิด เช่นเกิดวันที่ 4 กรกฎาคมก็เป็น4บวก7 2 5 2 3 ก็จะเป็นบวก2บวก5บวก2บวก3แต่ถ้าคนที่เกิดวันที่สมมุตินะคะ 18 ก็เป็น1บวก8บวกเดือนบวกพศอะไรเงี้ยลองบวกดูได้เท่าไหร่ลองซื้อจะเป็นเลขนำโชคให้คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ เป็นวันที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคค่อนข้างเยอะในวันนี้ต้องทำจิตใจให้สบาย แล้วต้องซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานคำว่าทำงานหมายถึงทำงานบริษัทนั้นตั้งอยู่ที่ไหนเลขที่เท่าไหร่ซื้อหรือเลขรหัสพนักงานก็ได้นะคะ ลองดูแต่ถ้าแบบพี่แก้วคะหนูไม่ได้เป็นลูกจ้างใครค่ะ หนูไม่ได้ทำงานหนูอยู่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านนะคะ ก็คุณได้เงินจากใคร สมมติบางคนได้จากคุณแม่ คุณก็ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ บางคนได้จากสามีหรือภรรยาก็ซื้อเลขเกี่ยวกับคนที่เขาให้ตังคุณได้เลย ไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดพศเกิดหรือเลขเบอร์มือถือของเขาคุณก็ซื้อได้เลยนะคะ มาต่อที่วันพุธนะคะ วันพุธวันนี้จะมีการเดินทาง ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย แล้วก็ ไปไหนมาไหนปลอดภัย แล้วเนี่ยเลขที่จะนำโชคให้คุณก็คือเลขยานพาหนะนั่นเองนะคะ อยากให้ซื้อเลขยานพาหนะ โดยการตัดซื้อ 2 ตัวหน้าหรือ 2 ตัวหลัง หรือจะเอาเลขทุกตัวมาบวกรวมกันแล้วซื้อก็ได้ แต่ถ้าในกรณีที่คุณมีรถหลายคันนะ ก็เลือกคันที่คุณใช้ประจำแล้วกันนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีรถไม่มียานพาหนะเป็นของตัวเอง เวลาเราไปไหนเราเรียกแค่แก๊ปเรียกแท็กซี่ วันนี้เราเดินทางไปยังไง ล่าสุดเนี่ยเลขแก๊ปเลขแท็กซี่เลขอะไรก็ซื้อเลขนั้นก็ได้รับรองเฮงเช่นกันค่ะมาดูส่วนวันพฤหัสนะคะวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการศึกษา เรียนจบมาพศอะไรเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่รหัสนักเรียนนักศึกษาอะไรซื้อเลขนั้นแต่ถ้ามันนานนานจบมานานแล้วจำไม่ได้อะพี่แก้วหนูต้องทำยังไงง่ายค่ะใครที่อยู่ใกล้ตัวคุณกำลังเรียนอยู่คุณก็ลองไปดูเลขรหัสนักเรียนนักศึกษาเขาก็ได้ค่ะเลขที่เกี่ยวกับการเรียนการศึกษาของคนใกล้ตัวก็ให้โชคคุณเช่นกันส่วนคนที่เกิดวันศุกร์นะคะให้ซื้อเลขเทวดาครูบาอาจารย์เลขการทำบุญค่ะเหมือนแก้วก็จะซื้อเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อวานไป CMC ได้เลขอะไรคนในกลุ่มรู้ดีแก้วก็ซื้อเลขนั้นไปแหละ ซื้อเยอะด้วยเดี๋ยวโดนตีปากบอกไม่ได้เดี๋ยวเลขเคลื่อนนะคะ เมื่อวานไป CMC ที่วัดห้วยมงคลกับไอ้ไข่ที่วัดห้วยมงคลเนาะเด็กเด็กวัด ที่วัดห้วยมงคลลูกศิษย์หลวงปู่ทวดก็ลองซื้อเลขอันนั้นไปนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มก็จะรู้กันอยู่ว่าเลข CMC เลขอะไรก็ซื้อไปเยอะอยู่งวดนี้นะคะแล้วแก้วก็มั่นใจว่าแก้วจะถูกหวยด้วย2ตัวมั่นหน้ามากแต่ก็ซื้อหลายเลขนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่วันนี้วันเสาร์คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ซื้อเลขที่รู้สึกว่ามันใช่เลขถามคุณแม่ก็ได้ถ้าคุณแม่เสียชีวิตไปแล้วลองซื้อเลขตอนคุณแม่เสียชีวิตก็ได้นะคะอย่างเช่นอายุท่านเสียตอนเท่าไหร่ลองดูนะโอเควันนี้จบไปแล้วแก้วขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงในวันนี้นะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ